สวัสดีค่ะวันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะวันนี้เราจะพา เพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะทั่วไทยทั่วโลกนะคะ มา พาหมามาออกกำลังกายนะคะพาน้องเรด้ามาออกกำลังกายนะคะเพื่อน ไปกันเลยค่ะ น้องเรด้านะคะสุนัขแสนรู้ของเรานะคะวันนี้ วันนี้พาน้องเรด้าออกมา ออกกำลังกายนะคะ บริเวณรอบหมู่บ้านเพราะว่าอากาศครึ้มๆนะคะไปลูกไป มา นี่เราเดินมานะคะเพื่อนๆ ขอบขอบ ไปแล้วนะคะ เรด้าไปแล้ว เรด้าไม่ต้องไปไกลนะคะ น้องเรด้าเขาจะไป ชมวิวบรรยากาศนะคะตามติดชีวิตน้องเรด้านะคะจะมาแสนรู้ของเรานะคะ เพื่อนๆหนูไม่ต้องกินน้ำสกปรกลูก ไม่เอา เนี่ย นิสัยเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือ ชอบกินน้ำสกปรกนะคะเพื่อน วันนี้ว่าจะไปถ่ายงานข้างนอกนะคะ แต่พอดี อากาศครึ้มกลัวฝนตกนะคะก็เลย พาน้องเรด้ามา กินหญ้านะคะ ตามติดชีวิตน้องเรด้าของเรานะคะเพื่อนๆบ้านเรามี หมาอยู่หนึ่งตัวนะคะ นี่ค่ะ ชื่อคุณเรด้านะคะโอ้โอ้ ถ่ายดูชีวิตเขานะคะ เขาเดินนะคะ ชีวิตเรด้านะคะตามติดชีวิตน้องเรด้ากันนะคะวันนี้นะคะเพื่อน พาเขาออกมาเดินเล่นกันนะคะ อืม นักแสนรู้ของเรานะคะ เพื่อนๆ ก็จะกิน หากินหญ้านะคะเพื่อน เราปล่อย ปล่อยให้เขาเขาก็จะไปกินน้ำที่สกปรก เดี๋ยวเราปล่อย เอาชีวิตกันนะคะ อ้าว มากับหมานะคะวันนี้สุนัขแสนรู้ของเรานะคะน้องเรด้า สุดหล่อของเรานะคะ ไม่ต้องไปไกลนะลูกไม่ต้องไปไกล ฝนจะตก พาเขามาเที่ยวเล่นมามากลับมามากลับเร็วกลับเร็ว ได้กลับเร็วลูกมา ก็บริเวณหมู่บ้านเรานี่แหละค่ะแบบนี้นะคะ เข้ามาเยี่ยว ออกกำลังกายกัน นะคะเพื่อน ได้กลับมาลูกมา ตามติดชีวิตเรด้านะคะน้องเรด้าของเรา มาลูกมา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  หนู กลับแล้วลูกมา กลับนะคะเรียกเขากลับเลยนะคะเพื่อนมา มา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  กลับมาแล้วมาแล้วนะคะเพื่อน เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน มามามา เขาจะหากินหญ้านะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเพื่อน วันนี้ของโซ่ยาวนะคะเดี๋ยวเขาวิ่งหนีนะคะ เขาจะชอบไปกินน้ำคำนะคะเราก็เลยต้อง พาเขาเดินนะคะ พาเรด้ามาเที่ยวกันนะคะ ดูเขาจะเดินไปทางไหนนะคะเพื่อน เรด้านี้เราเลี้ยงมาได้สองปีแล้วนะคะเพื่อน ครบสองปีนะคะ พอดี เลี้ยงเหมือนคนเลยนะคะเพื่อนๆ เรด้าเป็นหมาที่ไม่กินของดิบนะ กินทุกอย่าง แต่ไม่กินอาหารดิบนะคะเพื่อน เดินไป อันนี้เขาจะพาเดินไปถึงไหนเนี่ย จะไปปล่อยนางหรือเปล่าด้า ฮะ ไป อย่าไปกินของสกปรกนะ ไม่เอาเลยนะ ก็ เจ็บป่วยก็รักษานะคะน้องเรด้าหมดไป ตั้งหลายพันเลยนะคะเพื่อนเกือบสี่พัน ต้อง <coughs> ฉีดยารักษาเขานะคะ นี่เขาได้สองขวบเต็มๆแล้วนะคะเพื่อน สองขวบ ก็คงเป็นหมาเรด้านี่ก็คงเป็นหมาพันธุ์ไทยนะคะ ไม่สูง หมาพันธุ์ผสมนะคะไทยผสมนะคะเพื่อน <coughs> รุ่นเขานี่จะตัวสูงมากเลยนะคะพี่ๆเขา มีเรด้าตัว ตัวเตี้ยแล้วก็ตัวเล็กนะคะ น่ารัก รู้ภาษาด้วยนะคะเพื่อน น้องเรด้านี่กินได้ทุกอย่างนะคะ ยกเว้นปลา ปลาที่เป็นปลาแกงนะคะเพื่อนน้องเรด้าจะไม่กินนะคะเพราะว่า แกงปลาอย่างที่เป็นเนื้อปลานะคะกลัวก้างจะติดคอนะคะ น้องเรด้าก็จะไม่กินนะเนี่ย เพราะว่ากลัวก้างจะติดคอนะ ก็ จะพาแม่ไปไหนนี่ ไม่ไปไกลนะแม่เดิน ไปแล้วเดี๋ยวฝนตกนะลูก ครับก็พา หมามาเดินเล่นนะคะเพื่อน เพราะว่า ผูกเขาไว้ที่บ้านเรามาอยู่ที่บ้านเช่าเนาะเราก็ต้อง ขังเขาไว้นั่นก็ ออกไป เที่ยวเล่นเป็นหมาจรจัดนะเพื่อนฉีดยา ดูแลรักษาเขา ตาม ก็ฉีดวัคซีนฉีดยาให้เขาเรียบร้อยนะคะเพื่อน เอฟ ซี นะคะ ก็ดูแลเขาเหมือนลูกเลยนะ เป็น ส่วนหนึ่งของ เป็นสมาชิก <laughs> เรียกว่าเป็นสมาชิกส่วนหนึ่งของครอบครัวนะคะ ที่จะ ถ้าไม่มีเขาก็คงจะเหงานะคะเพื่อน นะคะ เราเดินมา กับถึงแถวนี้แล้วนะคะเพื่อนพาเขามา จะไปไหนนี่ ไกลแล้วนะนี่กลับบ้านแล้วนี่ฝนจะตกแล้ว นะคะเพื่อน ก็มาตามจิตชีวิตมามาของน้องเรด้ากันนะคะวันนี้นะคะ พามาเล่น เรด้าพามาออกกำลังกายกัน โอเค อ่ะ จะขี้จะเยี่ยวก็ขี้เยี่ยวเลยนะ จ๊ะ ไม่ดุค่ะ แต่ต้องคล้องเขา กลัวเขาไปไกลเพราะว่ารักษาเขาหมดเยอะเลยค่ะ เขาเป็นลำไส้อักเสบค่ะ ค่ะหมดไปสี่พัน คงไม่รู้พันมันเป็นหมาพันธุ์ผสมค่ะคุณอา <laughs> ไม่เกิด ไม่ดุนะคะน้องเรด้าไม่ดุ เอาเดี๋ยวเรากลับบ้านไปลูกคุณน้ากลัวแล้วนะคะ โอเคนะคะ พาลูกมาพาเขาเดินเล่นเพราะว่าขังเขาทุกวัน อืม รักร้องเลยต้องรักษาเขาอุ้มไปรักษาค่ะ อุ้มไปรักษาหมดเป็น ใช่ ชื่อน้องลี น้องเรด้า ไปลูกไปเดินเดิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อนเราก็พาเรด้ามาเดินเที่ยวกันนะคะ ก็นั่งพักผ่อนก็ ดูวิว ธรรมชาติแล้วก็ชวนเขานั่งเล่นกันนะคะวันนี้ก็ ไม่ค่อยได้พาเขาออกมาข้างนอกไปลูกไปกลับบ้านไป ไปกลับบ้านไป กลับเลยไหม ตื่น เอาลูกลุก ไปโอเคเรียกเขากลับแล้วเอาเดิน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  เขาจะเล่นนะคะเขาจะขี้เล่น ถ้าเราจะกลับแล้วนะคะเพื่อน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เราพาน้องเรด้ามาเดินเล่นกันนะคะ ไปลูกไปกลับ ฝากเพื่อนๆนะคะกด ไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ กันต่อๆไปนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี คลิปพาน้องหมาเดินเที่ยววันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ